สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับทัศนธาตุในงานศิลป์นะครับ ทัศนธาตุก็คือส่วนประกอบที่ทำให้เกิดภาพนะครับสิ่งแรกนั่นก็คือเส้นนะครับวันนี้เราจะมาฝึกลากเส้นต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการลากเส้นต่างๆนั้นจะ ทำอย่างไรนะครับ ตามครูมาได้เลยครับนักเรียนครับ ครับเส้นแรกที่เราจะมาฝึกลากก็คือเส้นตรงแนวตั้งนะครับ เริ่มจาก ใช้ดินสอลากจากบนลงล่างนะครับ นักเรียนฝึก เลยนะครับฝึกลากไปเรื่อยๆนะครับ ว่าลากจากบนลงล่าง ตามแบบที่กำหนดให้นะครับ หรือจะลากจากล่างขึ้นบนก็ได้นะครับ ลากไปให้เต็มช่องเลยครับไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดนะครับใช้มือของเรานะครับ ลากให้ตรงนะครับ เส้นตรงแนวตั้งก็ให้ความรู้สึก มั่นคงและแข็งแรงนะครับ ต่อไปนะครับ เส้นตรงแนวนอนนะครับ ลากจาก ซ้ายไปขวานะครับ เส้นตรงแนวนอน ก็ให้ความรู้สึกราบเรียบนะครับ หรือลากจากขวามาซ้ายนะครับ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนักเรียนก็จะเกิดความเคยชินเองนะครับ ต่อไปนะครับ เส้นเฉียงนะครับ หรือเส้นเอียง ก็ให้ความรู้สึกเอ็นเอียงนะครับ โดยลากทะแยงเป็น 45 องศาโดยประมาณนะครับ จะลากจากบนลงล่าง หรือจากล่างขึ้นบน ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเส้นประหรือเส้นจุดนะครับ ให้ความรู้สึก ขาดนะครับ ฝึกลากให้เต็มช่องนะครับ เส้นต่อไปนะครับจะเป็นเส้นหยักนะครับ เส้นนี้ก็ให้ความรู้สึกแหลมคมน่ากลัวนะครับ ฝึกลากไปเรื่อยๆนะครับนักเรียนครับ การลากเส้นต่างๆก็เป็นพื้นฐานของงานศิลป์นะครับ ในการวาดภาพต่างๆก็จะต้องใช้เส้นต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นส่วนประกอบ เพราะฉะนั้น เราควรฝึกลากเส้น เหล่านี้อยู่เป็นประจำนะครับเราจะได้เกิดความเคยชินนะครับและวาดภาพออกมาได้ ดีและสวยงามครับ ต่อไปเส้นโค้งแบบลูกคลื่นนะครับ เส้นนี้ก็จะให้ความรู้สึกอ่อนช้อยและสวยงามนะครับเราจะเห็นเส้นลักษณะอย่างนี้ในงาน ศิลปะไทยนะครับ ต่อไปนะครับเส้นวนนะครับเส้นวน หรือเส้นก้นหอยก็ให้ความรู้สึกหมุนวนนะครับเหมือนเลขหนึ่งนะครับ วนซ้ายวนขวานะครับ ฝึกไปนะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ นักเรียนไม่ต้องใช้ยางลบนะครับ เส้นโค้งขึ้นนะครับ ก็ให้ความรู้สึกโค้งนะครับเหมือนโค้งหลังคานะครับ ต่อไปเป็นเส้นอิสระนะครับเป็นเส้นที่ไม่มี ขอบเขตที่แน่นอนนะครับ เราจะลากไปตามจินตนาการของเรานะครับ ไม่มีรูปแบบที่ตายตัวนะครับให้ความรู้สึกอิสระนะครับ ต่อไปนะครับเส้นอิสระแบบ อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็อาจจะให้ความรู้สึก ห้อยนะครับหรือเป็นพวงลงมา นี่คือ เส้นต่างๆนะครับ ในงานศิลป์นะครับที่เราจะต้องฝึกอยู่เป็นประจำนะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนได้หมั่นฝึกการลากเส้นในแบบต่างๆนะครับ นักเรียนจะได้วาดภาพได้สวยงามครับวันนี้ครูต้องขอลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ